สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูเรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบของเรานะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาแล้ว หก แท่งก็ประมาณ หนึ่งหมื่น จุดนะครับ เมื่อวานเราวิเคราะห์บอกว่าเหมือนอยากจะ confirm ว่าอยากจะลงเนาะนะฮะ แต่ยังไม่ชัดเจนว่าจะขึ้นหรือจะลงสักเท่าไหร่ เพราะว่ามันยังอยู่ในเปอร์เซ็นต์การลงนะฮะ การอยู่ในเปอร์เซ็นต์ที่น้อยนะครับ แต่การขึ้นก็ยังไม่มีสัญญาณว่าอยากจะขึ้นต่อ ผลปรากฏว่านะครับ ปิดแท่งแดงไป นะฮะ เป็นแท่งแดงแท่งสั้นๆนะครับ ส่วนในวันนี้นะฮะ ในระยะใกล้บอกว่านะครับ ตอนนี้ก็เหมือนอยากจะลงลงได้อีก ลงได้อีกก็คือมีการทำ lower low ทิ้งไว้แล้วนะครับ แต่ต้องรอให้ว่าปิดแท่งนี้ก่อนนะครับ ว่ามีโอกาสที่จะเดินทางไปทางไหนได้บ้างนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับ เป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงชัดเจน นะครับ ส่วนตลาดนะครับ ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็เหมือนจะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นมาบ้าง นะฮะ ส่วนแรงขายนั้นนะครับ ยังอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัว และมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นนะครับ กำลังจะเข้าสู่โซนที่เรียกว่าแข็งแรงนะครับ ส่วนแรงซื้อนั้นนะครับ ยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับ อย่าหลงกราฟนะครับ เพราะว่าบางทีเราเห็นแท่งเขียวๆเนี่ยนะครับ มันไม่ได้เกิดจากแรงซื้อที่แท้จริงนะครับ มันเกิดจากการปิด position ของฝั่ง sell นะครับ ฝั่งฝั่งขายลงมาแบบนี้นะครับ เมื่อในระยะใกล้บอกว่ามีโอกาสนะครับ จะลงได้อีกหนึ่งชุด ก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงนะครับ เรามาดูใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงนะฮะ รอบสัญญาณที่เกิดนะครับ เอาตรงนี้เลยนะฮะ เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับ ตอนนี้เดินทางมาแล้วประมาณ หมื่นหกพัน จุด แต่ในระยะใกล้นะฮะ เมื่อวานเมื่อวาน นะฮะ เมื่อวานเราวิเคราะห์บอกว่านะครับ อยู่ในโซนนี้นะครับ ยังไม่ confirm ว่าอยากจะขึ้นหรืออยากจะลงนะครับ ก็ผลปรากฏว่านะฮะ ก็เป็นแค่ sideway ไปนะครับนะฮะ บอกพักตัวนะ เป็นเป็นการพักตัว ส่วนในวันนี้นะครับ ในระยะใกล้บอกว่าขอพักตัวก่อน นะฮะ ขอพักตัวก่อนหรือเรียกตามระบบของเราว่าเบรกเด้งนั่นเองนะครับ แบบนี้นะฮะ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับ เป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะฮะ ตอนนี้กำลังกึ่งๆอยู่เนาะนะฮะ กำลังกึ่งๆว่าจะหดตัวหรือว่าจะเดินทางต่อก็ยังไม่แน่ใจสักเท่าไหร่ นะครับ ส่วนนะฮะ ตลาดนะครับ ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับ ยังอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรง แล้วก็อาจจะมีแนวโน้มลดลงบ้างตามกลไกนะครับ แบบนี้นะฮะ ส่วนแรงซื้อ แรงซื้อก่อนนะฮะ ยังอยู่ในโซนที่เรียกว่า อ่อนแรงนะฮะและกำลังมีแนวโน้มว่าอยู่ในโซนที่เรียกว่าเพิ่มขึ้นมาในก่อตัวนะครับส่วนแรงขายนั้นนะครับยังอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวนะครับแล้วก็มีแนวโน้มลดลงบ้างนะครับตามกลไกของตลาดที่เรียกว่านะฮะ Supply Effective Expansion นะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่สี่ชั่วโมงว่านะครับอาจมีการขึ้นมาพักตัวก่อนหรือว่าเรียกว่าเบรกเด้งก่อนถ้าเบรกไม่อยู่มันจะเป็นการจบรอบสัญญาณนะครับใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอเข้าใจ นะครับส่วน ใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดนะครับเป็นรอบสัญญาณสั้นๆเท่านั้นนะครับเมื่อวานเราวิเคราะห์ตรงนี้นะบอกว่ามีโอกาสจะย่อตัวลงได้อีกหนึ่งชุดก่อนแล้วถึงจะเดินทางสรุปแล้วก็เดินทางมานิดเดียวนะครับออกข้างซะมากกว่าพอมาเช้านี้นะครับตามระบบของเรานะครับตอนนี้เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะตอนนี้กำลัง confirm แท่งแรกอยู่เลยนะครับด้วยความสัมพันธ์ระหว่างแท่งเทียนกับเส้น อี เอ็ม เอ นะครับใครเรียนไปแล้วอันนี้จำได้ นะฮะแต่ในระยะใกล้บอกว่านะครับมีโอกาสที่จะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดเล็กๆเท่านั้นนะฮะมีเปอร์เซ็นต์การขึ้นจะไม่เยอะนะฮะแบบนี้อย่างน้อยก็จะต้องพักตัวก่อนนะครับส่วนตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงอยู่นะครับแล้วมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นบ้างนะฮะส่วนแรงซื้อนะฮะยังอยู่ในโซนเรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นส่วนแรงขายนั้นยังอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับดังนั้นใน time frame ที่สี่ชั่วโมงนะครับเราก็พอ ใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงนะครับเราก็จะพอคาดการณ์ได้ว่านะครับมีโอกาสจะขึ้นไปพักตัวก่อนนะครับหรือว่าเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นเล็กๆไว้ก่อนแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อนะครับใครมองเห็นสัญญาณก็น่าจะมองสัญญาณใน time frame ที่ใหญ่นะครับเรียนไปแล้วนะครับความสัมพันธ์ระหว่าง time frame นะครับใจเย็นๆไม่ค่อยรีบนะครับเพราะว่า time frame เล็กๆมันเริ่มส่งผลที่ไม่ชัดเจนนะฮะก็ขยับขึ้นไปดู time frame ที่ใหญ่ขึ้นหน่อยนึงเพื่อจะได้มองภาพกว้างๆแล้วคาดการณ์ได้นะครับแบบนี้นะฮะใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะฮะที่จะอยากจะศึกษาเพิ่มเติมก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับหรือว่า search เข้าไปใน Line Square นะครับ search ว่าคนบร้าทองนะครับแล้วก็จะขึ้นมาเดี๋ยวอนุมัติให้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ